สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่หยกเจ้าแม่รถบรรทุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หยกมาพร้อมกับน้องส้มใหญ่คันนี้กันค่ะ เป็นของพี่ท็อปนะคะ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ขอขอบพระคุณพี่ท็อปมากนะคะ ที่ไว้ใจให้อู่วันชัยการช่างของเราดูแลค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นคันที่สองแล้วค่ะ จะพรีเมียมขนาดไหน เชิญทุกท่านไปรับชมพร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ เริ่มจากหัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ตกแต่งจัดเต็มนะคะ ด้วยสแตนเลสลาย วี ไอ พี และชุดโครเมียมค่ะ ขากระจกอ้วนผอมค่ะ กันชนยื่นย้ำพร้อมติดตะแกรงไฟหน้า ป้องกันเศษหินเศษดินมากระเด็นใส่ไฟรถค่ะ ชายล่างกันชนนะคะ แบบเหลี่ยมงานแฮนด์เมดของอู่วันชัยการช่างค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างหัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างหัวรถนะคะ เริ่มตั้งแต่หมวกค่ะกุสแตนเลสลาย วี ไอ พี เต็มหมวกเลยค่ะ บันไดข้างหัวเก๋งนะคะ แบบเหลี่ยมพร้อมโลโก้ วี ซี งานแฮนด์เมดค่ะ และที่จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ แผ่นปิดน่องลายน้องปลาคาร์ฟพ่นน้ำของเราค่ะ ลายเส้นนะคะ ถูกออกแบบให้ตรงกับหลักฮวงจุ้ยค่ะ ขับขี่ปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย เฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสเปคกระบะคันนี้กันบ้างค่ะ สเปคกระบะคันนี้นะคะ กระบะเหล็กเต็มใบ พื้นสแตนเลส โปหน้าสแตนเลสค่ะ กระบะกว้าง สองเมตรห้าสิบ ยาว เจ็ดเมตรสี่สิบ สูง สองเมตรสามสิบ ตกแต่งกระบะด้วยการเลี่ยมขอบกระบะนะคะ ด้วยสแตนเลสลาย วี ไอ พี ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายกระบะเลยค่ะ คันนี้นะคะยังมีการชุบล้อค่ะ ใส่ฝาครอบล้อสแตนเลสและกล่องเครื่องมือสแตนเลสค่ะ ถังน้ำมันนะคะกุสแตนเลสลายเกล็ดปลาค่ะ ท่อแบบใหม่ค่ะ ปลายท่อไดสีลุ้งค่ะ กันมอเตอร์ไซค์นะคะ แบบเหลี่ยมรองรับกฎหมายขนส่งในปัจจุบันค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายนะคะก็จะเต็มๆประมาณนี้เลยค่ะ เพิ่มลูกเล่นด้วยไฟท้ายตัว ซี ค่ะ และสะท้อนแสงดวงใหญ่ด้านล่างเลยค่ะ มาพร้อมกับโลโก้อู่วันชัยการช่างเพชรบุรีนะคะ ที่ท้ายรถค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะถูกใจท่านไหนกันบ้างไหมคะ ทั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ท็อปสุราษฎร์อีกครั้งค่ะ ที่ไว้ใจให้อู่วันชัยการช่างของเราดูแลเสมอมาค่ะ อย่าลืมนะคะ เชื่อมั่นในคุณภาพ ขอให้เชื่อมั่นในอู่วันชัยการช่างค่ะ รถสวยงานพรีเมียม เชิญช่องพี่หยกเจ้าแม่รถบรรทุกได้เลยค่ะ วันนี้หยกต้องขอลาไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ